เฮ้ย เสียงอะไร เสียง โอ้โห ผัดวุ้นเส้น มีน้ำพริก แต่ว่ามันอยู่ในถุง <laughs> เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยตักมาราดใส่ สวัสดีครับ พบกับผม ช่างดอน จากช่องทีมงานอย่าเสียใจ วันนี้ก็มากินข้าวกินปลาเหมือนเดิมนะครับ เป็นผักต้มที่แสนอร่อย คุณดูถุงตาดิ <laughs> ถุงตาเหี่ยวย่น นี่คือความแก่ชรา ทุกคนต้องเจอ เอานี้เถิบไปหน่อยดิ เพราะอันนี้มีแต่อะไร มีแต่ผัก มีแต่ผัก ผมเอาแครอทมาฝาก อยากให้คุณได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง เออว่ะ แม่งไม่มีใครดูเลยว่ะ อีกประมาณสัก 4-5 นาที 5 นาที ตอนนี้ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมช่องทีมงานอย่าเสียใจและผมช่างดอนเหมือนเดิม มากินข้าวกินปลาในรอบดึก ผัดวุ้นเส้น โอ้โห <laughs> เด้งขึ้นมาแบบน่าตกใจอ่ะ <laughs> เป็นไปได้ไง <laughs> ได้ไงวะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันครับรอบดึก มีผัก นี่มีผักในถ้วยนี้มีผักนะครับผม ผมมีน้ำพริกเป็นถุงด้วย นี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมมาชมผม วันนี้ ผมจะกินให้อร่อย โอ้โห ดูสิครับ นี่ อื้อหือ บรอกโคลีมีประโยชน์ เพราะว่าบรอกโคลีมีวิตามินซีสูง โอ้โห ดูดิ อื้อหือ ลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ ดึกๆแล้วก็ไม่มีใครอยากกินนะดิ ไม่มีใครอยากดูเลยสิ <laughs> เพราะว่าการกินข้าวดึกๆ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> ถ้าไม่ทำให้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนเนี่ย มันจะทำให้อ้วน อื้อหือ อื้อหือ นี่ครับ อร่อย อร่อยเฉย กินกับผัดวุ้นเส้นนี่ คนดู อร่อย ครับ ผมเอามาคนมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง อื้อหือ อร่อย แล้วเราจะเป็นเสียงดี เป็นเสียงแบบ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ช่างดอนนะครับผม มากินข้าวโชว์นะครับผม กินผักกินอะไรนะครับผม อื้อหือ ไปๆ มาๆ ครับผม ก็ไม่อยากจะดูนะครับผม เพราะว่า อื้อหือ ท่านใหญ่นี้ยังไม่ได้กินข้าว เหมียวแสนสน สวัสดีครับ คุณเหมียวแสนสนครับ อ๋อ รับประทานอีหยังครับ ผัดวุ้นเส้นครับผม กับผักต้ม อื้อหือ สวัสดีครับ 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 ทุกท่านที่เข้ามาชม ผมก็ลังลม อื้อหือ ผัดวุ้นเส้นนะครับผม กินกับผักต้ม จริงๆ มีน้ำพริกนะ เดี๋ยวตักน้ำพริกมาราดสักหน่อยนึง เป็นน้ำพริกปลาทู เนี่ย น้ำพริกปลาทูนี่ต้องกินกับผักต้ม นี่ ทั้งน้ำพริกปลาทูทั้งผัดวุ้นเส้น ใส่ไปด้วยกัน อร่อย อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ วัยรุ่นเป็นบ้าป่ะ <laughs> มันขับรถผ่านแล้วมันก็พาตะโกน <laughs> บ้า อร่อย ไม่ลมแรงหรอวะ สงสัยคืนนี้ฝนจะตก